พ่อ
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ผมครับ
ค่ะ
เอาพอว่าชุดล่างก่อนนะพี่น้องเด้อชุดบน
ล่าง
มาตามชุดล่างน้ำพ่อแต้มนะคะ
ชุดบนพอดีพอว่ากะคำนวณแล้ว มีตัวชอบในใจแล้วเดี๋ยวจึงรอชมพี่น้อง ดูชุดล่าง ชุดบนนี่โอ้นะครับ ทั้งเลขวิ่งพี่น้องห้ากับหก หลักร้อยก็หกเด้อพี่น้องหลักร้อยเนี่ย ครับ ตัวประกบพ่อสองสามสี่ตัวประกบหลุดซื่อๆท่านผู้ชมแต่ว่าเอาชุดล่างไปก่อนชุดบนพ่อว่าคำนวณได้แล้วเดี๋ยวจึงรอชมพี่น้อง ดูชุดล่าง มีเขามีหลุดแต่ท่านผู้ชมเด้อให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะครับงวดเขากับเขาครับงวดหลุดก็มี
เตรียมที่ได้ง่ายแล้วเลย
ย้ายไปไสล่ะพ่อ
ง่ายไปฟังเล่า
โอ
ฟังเล่า
้ไปดังอยู่ฝั่งลาวแม่นบ่
ง่ายสำนัก
เออ
ดังฟังเล่าแล้วเนี่ย
ดังฟังเล่า
ค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
อืม
สิได้นำไปหนองคายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอืม
เอาแล้วเนาะ
เอาเลยพ่อ
ค่ะ
ดูด่วนเลขเด็ดแม่เมจิก
สิบ หก
มาแล้วเลขกำลังวัน แปด สามตัวโต๊ด
สิบหกกคนะครับคุณผู้ชม ไก่เข้ามาแล้วพี่น้อง
งวด เข้าศูนย์ห้า
ตัวโต๊ด
สิบหกกคหกหก
ปล่อยก๊อก
นี่เป็นชุดล่างอย่างเดียวด้วยท่านผู้ชมเด้อ เจ็ดกับเก้า ครับผม เด่นที่เก้าครับ
บ่ได้เอาสูตรมาให้เบิ่งดอกมัน เอารถเนาะ
จับคู่ได้พอว่าเป็นยังครับ
แม่น
ถ้าวิ่งคือวิ่งเจ็ดกับเก้านะครับ
แม่น
กับวิ่งเจ็ดกับเก้า
เน้นที่เก้า
เน้นที่เก้า
หลักมัน
ครับ
ดูด่วนเลขเด็ด
เจ็ดกับเก้าโอ้นี่ครับชุดประกบครับผม
ประกบ
สามสี่ห้านะครับเนาะ ครับจับใส่ตัวเด่นกับเจ็ดกับเก้า อืม
เขียนสามแถว
ครับ ห้าเจ็ด
งวดที่แล้วเข้าศูนย์ห้า
ห้าเก้า
เขียนเป็นสี่แถวเนาะ
ครับ
สองแถว
สองแถวป่ะครับ
งาน
สี่เจ็ด สี่เก้า สามเจ็ด
แม่ยงจิต พรคีรี
สามเก้าท่านผู้ชม นะครับเนาะ ถ้าจับก็คือ สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเลยพี่น้องนะครับเนาะ แล้วก็สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า
ครับ สีเน้นที่
ครับ
ถ้าสีอย่างไร
สิบหกกรกฎาคมสองห้าหก
เน้นที่ห้าเก้าท่านผู้ชม
เนี่ยติดเก่า
เน้นติดเก้าด้วยพี่น้องเพราะว่าพอแต้มเป็นเด่นเก้าครับ
ครับเด่นเก่าซ้ำสรุปละสามหางนี่เน้นๆเลย
ครับ
เข้าตาบ่น้อ
เข้าตายอยู่ครับพ่อ
แอดมิน
ห้าเก้า
มักอยู่ครับหาเก้า
บ่
สามเก้า
ครับ
มักคือกันเลย
เนียน สามเก้ากับมักงวดนี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม
ห้าเก้ากับสามเก้านี่ครับ
เพราะว่าก็สุดนี่ล่ะก็ปล่อยไปแต่
ครับ
ต่องวดพุ่นละก็บ่ได้เปลี่ยนตัวดอก
ตั้งแต่ตองงวดบ่พอ
อืม ค่ะ
ครับ
พอดีแล้วพี่น้องมาย้ำให้ท่านผู้ชมใกล้ๆก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้ว
อืม งาน
นะพี่น้องพอแต้มเพิ่นก็ปล่อยตั้งแต่ตองงวดเด้อครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้เบาเถามาซาแน่ก็มาย้ำให้โค้งสุดท้าย เนาะครับ
เป็นชุดตรงๆเลยบ่พ่อแต้ม
ก็ ถ้าเก่าก็ตรงๆนั่นล่ะแต่ว่าไปข้างหน้าเราบ่รู้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เออ
กลับตัวไว้ด้วย
คันเว้าตามสถิติมันก็ตรงๆ
อืม
แม่นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแมนพอกันสถิติคือว่าพ่อเพิ่นปักหลักให้แล้ว
เออนี่เราก็เออ เรา แม่น
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะพ่อเนาะเลขคำนวณ
ครับเออเดี๋ยวคำนวณเทื่อมันไปกลับก็
อืม
อย่าอย่าให้มันได้ปวดแขวนะถ้ามันออกตัวกลับ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
อ่า กันไว้พี่น้องเนาะครับเนาะ
กันไว้ครับ
อืม
สามหางเน้นๆนะครับ
อืมสามหางเน้นๆนี่
ครับผม
ท่านผู้ชม เก้านี่เด่นล่างเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
มักอยู่ครับตัวเด่นของพ่อนี่
สายวิ่งสายรูดนี่บ่พลาด
ครับผมอืม
เก้า
บ่พลาดเล่นบ่เก้า
ครับหรือว่ามาเก้าหยังก็เอาไปใส่ก็ได้งวดนี้มั่นใจเก้านี่
ครับ อืม
ค่ะ
ล่าง
ผมก็มักเจ็ดตำดีพ่อ
บ่มาเก็ตเก้า
ชุดเจ็ดนี่มักโตมักชุดสามเจ็ดพ่อ
อืม อืมสามเจ็ด
สามเจ็ดห้าเจ็ดแต่ว่าก็จะมีอีกคู่หนึ่งที่เบาเถามักแต่ว่าบ่ติดตัวเลขติดพ่อคือศูนย์เจ็ด
อืม อืม
ห้าเจ็ดก็มักสามเจ็ดก็มักแต่ว่ามักมักหลายคือศูนย์เจ็ด เก้าก็มักพี่น้องชุดเก้านี่ มาแรงพี่น้อง สามเก้าห้าเก้านะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือมาแรงสามเก้าท่านผู้ชมนะครับผมถ้าจับขึ้นนี้ได้พี่น้องเด้อสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดนะครับเนาะ อ่า
แต้มมั่นใจ
แล้วก็สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเท่านั้นพี่น้อง
ครับ
นะครับเนาะเห็นไหมครับพี่น้อง ห้าเจ็ดห้าเก้าสี่เจ็ดสี่เก้าสามเจ็ดสามเก้า พอแต้มประเด็นให้สี่เก้าห้าเก้าสามเก้า เก้าศูนย์บติดติพอสูตรหลัง
บัวครับ สูตรนี้งวดนี้มั่นใจว่าอยู่บน
อยู่บนคันไปไป
อืม
แม่นถ้าไปเป็นบน
บนที่พอ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งสูตรบนนำกัน
อ่าท่านผู้ชม รอดูชุดบนนะพี่น้อง
ค่ะ
เออ
แต่ว่าล่างมั่นใจเก้า
เออ
อ่า
เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ค่ะ
สูตรบนพ่องวันนี้ปล่อยช้าเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าพ่อเพิ่นว่าก็เก่งไว้ที่เก่านะครับเนาะนี่แหละจะรอชมท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรบนนี้หากับหกนี่ถือว่าเด่นคักของพ่อนะครับเนาะแต่ว่าตัวประกบพ่อเพิ่นบ่ได้จับใส่นะครับวิ่งนี่ถือว่าแม่นลักร้อยก็แม่นเนาะครับเอา
ลงไว้เข้าหกเนาะ
เข้าหกได้พ่อนี่เห็นว่าพ่อเขียนผม
อืมแม่นอยู่
ชุดบนอันนี้เป็นชุดบนนะพี่น้องจังรอชมพ่อเพิ่นให้ปล่อยนะครับเนาะแต่ว่าพ่อมา วิเคราะห์ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจังรอชมกัน
เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นครับผมนี่
สองตัว เราคู่ศกบ่
อืม
บ่ถือ
ครับ
ค่ะ
คือครูนี่บอบอเข่าพี่น้อง
บ่เข้า
เด่นหากับหกหกมาหลักร้อยห้ามาหลักหน่วยนี่ครับ
ถ้ามันมีศูนย์นี่โอ๊ยเนาะพ่อเนาะ
หลักร้อย อืมโอ้ขันจับพี่น้องผู้ใดจับหลักร้อยนี่บอหกชนกันหกมาหลักร้อยได้เอาแคปหน้าจอชุดล่างท่านผู้ชมล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อเน้นตรงๆละ
ค่ะ
กับพ่อเพิ่นก็ว่าให้กันกลับตัวไว้ด้วยนะครับเนาะผู้ใดชอบตรงๆกระจัดตรงๆเลยเพราะว่า
ให้เปลี่ยน
มาตามสูตรนะครับพี่น้องล่างเด่นเก้ารองเจ็ดเน้นเก้าครับชุดประกบสาม สี่ ห้าครับ
มันห่อน
ตัวเด่นคือเจ็ดกับเก้าครับจับคู่ได้ห้า เจ็ด ห้า เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า สาม เจ็ด สาม เก้านะครับเน้นสามคู่ สี่ เก้า ห้า เก้า สามคู่นะพี่น้องครับตัวเน้นครับตอนนี้พี่น้องสามเก้ากับห้าเก้านี่หาไว้เลย
ใช่เลย
ผมจะผมจะไปเพิ่มตัวเลยเพราะว่าห้าเก้า เป็นตัวชอบอยู่แล้ว
อืม
นะครับสามเก้าเนี่ยพี่น้อง
ซีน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 
สามเก้านะครับท่านผู้ชม
ซื้อเบิ่ง หาลอตเตอรี่ไว้
หาลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้องเนาะนี่ชุดสามเก้านี่ครับมาแรง
แดดเนาะมื้อนี้
เอาขอบคุณพ่อแต้มนะครับท่านผู้ชมขอบคุณ
ค่
ครับผม
ครับพ่อ
ะ
ครับผม
ขอบคุณเอฟ
ขอบคุณค่ะ
ซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับพอกันคลิป
เขาบอก
ค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ
หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ